New Beetle ไม่ได้มาเล่น ๆ เปลี่ยนยางยังต้องดูดี สวัสดีครับ Tiresbid บริการเปลี่ยนยางถึงที่ วันนี้จะมาเปลี่ยนยางรถ Volkswagen New Beetle กันนะครับ ยางเก่าลูกค้ามีรอยแตกลายงาบนแก้มยางมีความเสี่ยงต่อการระเบิดสูง ลูกค้าที่ตัดสินใจเปลี่ยนยางกับ Tiresbid และเลือกใช้ยาง Davanti Protoura Sport ไซส์ยาง 215 45 ขอบ 17 ยางรุ่นนี้เป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษ มีนวัตกรรมการออกแบบลายดอกยางโครงยาง และนวัตกรรมเนื้อยางที่ช่วยทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมการขับขี่และยึดติดถนนได้ดี โปรโมชั่นลูกค้า Tiresbid ที่ดูคลิปนี้สั่งซื้อ Davanti 4 เส้นลดเลย 800 บาท แถมบริการเปลี่ยนยางถึงที่ไม่มี service charge นะครับ ตอนนี้ช่าง Tiresbid ของเรากำลังเริ่มจากการแกะยางเก่าออก ต่อด้วยเปลี่ยนยางใหม่ทุกครั้งเพื่อป้องกันยางซึม ทาครีมที่ขอบยางเพื่อป้องกันปัญหาขอบยางฉีกขาด เสร็จแล้วก็ใส่ยางใหม่กลับเข้าไป ทุกครั้งที่ Tiresbid เปลี่ยนยางใหม่จะทำการถ่วงล้อทั้ง 4 เส้นเพื่อไม่มีปัญหาในการสั่นขณะขับขี่ตามมาตรฐาน Tiresbid จะต้องลงค่าศูนย์ทุกตัว เช็ดล้อและยางให้เงาสวยงาม สุดท้ายย้ำน็อตด้วยประแจปอนทุกเส้นเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่มั่นใจเลือกใช้ยางที่แพลตฟอร์ม Tiresbid ครับ